ประสบการณ์การตักปลางานวัดครั้งแรกในแบบฉบับของคนที่ไม่เคยตักปลามาก่อน พอดีว่างานวัดปากบ่อนะครับวัดแถวบ้านเนี่ยเขาจัดงานประจำปีนิกก็เลยได้มีโอกาสมาลองตักปลาที่งานวัดนะครับ เห็นเขาตักกันในคลิปเนี่ยเหมือนจะง่ายนะครับ มาลองทายกันเล่นๆดีกว่านะครับว่านิกเนี่ยจะตักได้สักกี่ตัว อันดับแรกก็จุ่มลงไปก่อนนะครับแล้วก็ด้อมๆมองๆนะฮะมองหาตัวที่จะมีวาสนาไปอยู่กับเรา เสร็จแล้วเราก็โซะเข้าไปแบบนี้อุ้ย ทุกคนยังไม่ทันไรมันขาดแล้วอะแต่ถามว่าสู้ไหม เรามันใจสู้ฮะเราก็สู้ต่อครับผม อย่างน้อยเนี่ยมันต้องได้สักตัวสองตัวแล้วนะ เอาเฮ้ยเอาอีกแล้ว ได้แต่วิญญาณปลานะฮะเราก็เลยต้องปรับกลยุทธ์ใหม่ครับผม อันเนี้ยอันที่สามนะฮะเราก็ต้องค่อยๆนะครับ หาตัวที่แบบตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็เคลื่อนไหวเบาๆนุ่มนวลดุจดั่งสายน้ำนะฮะค่อยๆตะล่อมตะล่อมแล้วเราก็โซะขึ้นมาเอา เฮ้ย ขาดไปแล้วสี่ห้าอันนะครับ ยังไม่ได้สักตัวหนึ่งทำไมการตักปลาแบบนี้มันถึงยากเย็นขนาดนี้ คนอื่นเขาได้ก็เป็น สิบ ตัวนะฮะ สุดท้ายนี้ก็เลยลองให้แม่เนี่ยมาลองตักดูนะครับ แม่ก็จ้วงเข้าไปเอา สภาพเดียวกันเลยนะครับ หันไปเห็นร้านข้างๆนะครับ มีน้องหมูแล้วก็น้องแพะนะครับ น่ารักมากๆเลยนะฮะ ก็เลยเปลี่ยนจากตักปลามาป้อนนมน้องแพะดีกว่าสบายใจกว่าเยอะนะครับ อ่ะไม่ต้องแย่งกันลูกใจเย็นๆ โอ้โห น้องแพะสองตัวนี้ท่าทางจะหิวนมมากๆเลยนะครับ แย่งกันน่าดูเลย เสร็จแล้วก็ไปตักไข่งานวัดครับผม เห็นมีของรางวัลใหญ่ๆเนี่ย โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่างเงี้ยเราต้องได้บ้างแหละ
ลองมาวัดดวงดูก็ได้ว่าไข่ใบเดียวนี้เนี่ยมันจะให้อะไรกับเรา
อ่ะทุกคนทายสิครับว่านิกเนี่ยจะได้อะไรจะได้ที่นอนหมอนมุ้งเหมือนกับคนอื่นเขาไหมหรือว่าจะเป็นจักรยานพัดลมหม้อข้าว แต่เอ๊ะพี่สาวคนสวยเขาไปถืออะไรมา โอ้โห มันไม่ใช่เครื่องซักผ้าครับ แต่ว่ามันเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะฮะกลับบ้านไปนอนดีกว่าครับทุกคน